สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะพาเพื่อนๆเปิดตู้บอนสีตู้นี้กันค่ะเออ <laughs> จะพาชมบอนสีในตู้เล็กที่ยายย้ายเข้ามาไว้ตรงนี้เนาะมาดูกันนะคะ ว่าในตู้นี้มีต้นอะไรบ้าง ตู้นี้จะเป็นไม้รุ่นๆของยายค่ะ ที่ยายเปลี่ยนจากกระถางสี่นิ้วมาเป็นกระถางแปดนิ้ว แล้วก็นำมาเลี้ยงต่อในตู้ ก็จะเป็นรุ่นที่เขาเริ่มโตสวยงาม แต่ละชนิดก็จะออกสีสันและลวดลายสวยนะคะต้นนี้นารีบูรพาค่ะกำลังกัดสีชมพูออกมาตามหน้าใบ ชมพูสวยงามมากเลยค่ะ ตัวนี้ป้ายครึ่งใบ เปลี่ยนกระถางให้เขามาอยู่ตรงนี้ได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วค่ะต้นนี้ข้างๆกันนี้เป็นไม้ที่ยายใฝ่ฝันค่ะเพื่อนๆเออ <laughs> ตั้งแต่เริ่มเล่นบอนได้แต่ดูได้แต่ชมของสวนอื่นเขาบอนราคาแรงมากจับต้องไม่ไหวตอนนี้ราคาจับต้องได้นำมาเลี้ยงสวยงามได้ใจมากเลยค่ะต้นนี้มีชื่อว่าพรหมพิมาน เขาจะเป็นไม้แผลงออกมาจากอัปสรสวรรค์เนาะไม้ที่แผลงออกมาจากแม่อัปสรสวรรค์นี่ก็จะมีหลายตัวค่ะที่แผลงออกมาผ่าแล้วแผลงออกมาสวยๆทั้งนั้นเลยก็จะมีชายชน แล้วก็จะมีนางฟ้าทรัพย์เจริญก็ใช่นะคะอืม <laughs> เขาแผลงมาจากแม่อัปสรสวรรค์ค่ะบอนสีนี่ถ้าผ่าหัวเขาก็จะแผลงออกมาเนาะแต่พวกนี้เขาจะแผลงสวยค่ะสวยงามมากตัวนี้ไม่ใช่ไม้แร่ค่ะเพื่อนๆเออเป็นไม้เก่าโบราณตับรามเกียรติ์ในบรรดาหนุมานทั้งหลายค่ะตัวนี้เขามีชื่อว่าหนุมานออกศึกยายได้มาต้นนึงแล้วหนุมานออกศึกแต่พอนำเข้ามาเลี้ยงหน้าใบเขาจะกัดขาวชมพูออกมาเต็มหน้าใบเลยค่ะเพื่อนๆไม่มีจุดไม่มีลายเลยยายก็เลยนำเขามาเลี้ยงอีกต้นหนึ่งต้นนี้เขายังเชื่อหน่อยค่ะเพื่อนๆอืมมีลายเหมือนหนุมานออกศึกหน่อยกำลังเป็นรุ่นๆค่ะเนี่ยต้นนี้ศิลานักปราชญ์ไม่ป้ายเป็นศิลานักปราชญ์หน้าธรรมดา บนพื้นใบเขานี่จะมี จุดหลายสีอยู่บนพื้นใบ มีทั้งจุดสีชมพู แล้วก็หนุนเม็ดทรายสีเขียว สีขาว ขึ้นมาบนพื้นใบเส้นและกระดูกเป็นสีแดงเข้มค่ะ หูแหวกลึกถึงสะดือ เป็นบอนใบยาวเนาะ ขอบใบสีเขียว สวยค่ะ สวยงาม มีมิติค่ะ สีสัน ต้นข้างๆกันนี้ ชมพูทวีปค่ะ กำลังตั้งทรงกอสวยเลยค่ะเนี่ย เป็น ไม้ก้านดำค่ะ พื้นใบเป็นสีเขียวมาก่อน แล้วก็มาป้าย สีชมพู อยู่ตามใบ ตรงกลางใบกัดเม็ดสีชมพูและสีขาว ไล่ออกมาตามเส้นและกระดูกสวยงามมากค่ะ ต้นข้างๆกันนี้อีกหนึ่งต้นนะคะ อันนี้ชื่อว่านำโชคค่ะ นำโชคยายก็เปลี่ยนกระถางแล้วนำเข้ามาเลี้ยงอยู่ในตู้นี้เริ่มโตแล้วค่ะ สีสัน ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปมีเขียวๆเข้ามาอยู่ในพื้นใบบ้างแล้วค่ะ เส้นและกระดูกสะดือเป็นสีแดงเหมือนกันนะคะ แดงออกส้มๆค่ะ เม็ดสีขาวกระจายอยู่บนพื้นใบเยอะมากเลย เม็ดเล็กๆ ก้านใบเป็นสีแดงค่ะ นำโชคเนาะ ชื่อก็เป็นมงคลนะคะเพื่อนๆ เออ <laughs> นอกจากจะสวยงามแล้วชื่อก็ยังเป็นมงคลอีก อีกต้นหนึ่งข้างๆกันนี้นะคะ ต้นนี้ ไม้แรเมื่ออดีตที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ราคาเบาแล้วค่ะ เบามาก อันนี้ธาตุบางแก้วค่ะ อันนี้ไม่ใช่หน้าเขียวเนาะ แต่ออกมาหน้าขาวเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเออ หน้าขาวแล้วก็เส้นและกระดูกเป็นสีเขียว ลายจุดสีแดงเม็ดใหญ่ๆอยู่บนพื้นใบ สวยค่ะ สวยงามมาก ก้านใบเขียวเลยนะคะเนี่ย เขียวแล้วก็มีสะพานค่ะ มีเส้น ใบดกดีค่ะ ธาตุบางแก้ว อีกต้นหนึ่งค่ะ ข้างๆกันนี้ เขามีชื่อว่ารัตนสินค่ะ นี่ก็อีกตัวนึงนะคะเนี่ย แผลงมาจากอัปสรสวรรค์นะคะ แต่ใบเขาป้ายเขียวเข้มกับชมพูเข้มค่ะเพื่อนๆ ไม่มีโทนขาวเลยนอกจากเม็ดเขา ป้ายได้สวยงามมากนะคะเนี่ยตัวเนี้ย เป็นบอนใบยาวค่ะ หูแหวกลึกถึงสะดือนะคะ ก้านใบสีเขียวเลยค่ะ เขียวเข้มอย่างเดียวเลย ตัวนี้ชื่อว่ารัตนสินค่ะ ก็พาเพื่อนๆชมความสวยของบอนกำลังรุ่นๆของบ้านยายที่เลี้ยงไว้ชมกันเนาะกำลังสีสันสวยงามเลยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ยายบ้างนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ